พาคุณผู้ชมไปที่มุกดาหารนะคะล่าสุดวันนี้ตำรวจสภ.ดอนตาลนะคะเร่งล่าตัวแก๊งวัยรุ่นที่ทำร้ายอริในงานแข่งเรือบ้านนาห้วยกอกมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมขณะที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยเข้าให้ปากคำกับทางตำรวจเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ครับ ครับ
กรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นในอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารทะเลาะกันที่งานแข่งเรือประจำปีบ้านนาห้วยกอกนะคะตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆพานายวัฒนาซอนพาผู้ที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่ว่าให้คุณผู้ชมดูภาพนะคะมันมีอริ ซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ยี่สิบคันตามมานะคะ แล้วมันก็มีการปาประทัดลูกบอลที่หน้าทางเข้าของโรงพยาบาลด้วยนี่นะคะ นี่เป็นเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
นี่ด้านขวามือคุณผู้ชมนี่ประทัดลูกบอลนะตอนแรกข่าวว่าเอ้ยเป็นระเบิดหรือเปล่าแต่จริงๆตรวจแล้วนะเป็นประทัดลูกบอลนะคุณผู้ชม
ใช่ ไม่ใช่เออนะคะภาพจากวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะคะอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่อยู่หน้าโรงพยาบาลนะคุณผู้ชมนะล่าสุดเนี่ยนายวัฒนาคนที่บาดเจ็บตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็เข้าให้ข้อมูลกับทางตำรวจสภ.ดอนตาลเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นยอมรับค่ะว่ามีเรื่องมีราวตีกันกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่หน้าเวทีงานแข่งเรือหลังจากนั้นขี่รถออกมาจากงานค่ะแต่พอมาถึงหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาลรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีเหมือนขวดแก้วเนี่ยเขวี้ยงมาโดนหัวเพื่อนก็เลยพามาส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ก็ยืนยันค่ะว่าในกลุ่มของเขากับอริเนี่ยไม่ได้มาตีกันในโรงพยาบาลนะแต่ตีกันอยู่ด้านนอกส่วนเสียงประทัดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังทำแผลอยู่ที่ห้องฉุกเฉินส่วนที่ถูกปาขวดปาที่ถูกขวดปาหัวเนี่ยนะคะก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงแล้วใครเป็นคนปาค่ะ
มันตอนนั้นมันมืดแล้วครับ พอผมขี่คันสุดท้าย เพื่อนก็ขี่เลยไปพอผมขี่มาคันสุดท้ายก็โดนขวดเข้ามาเต็มหัวเลยครับ
กลุ่มเรากลุ่มเราทั้งหมดมีประมาณกี่คน
แต่ อืม
ประมาณก็น่าจะประมาณสิบคนนะครับ
ฝั่งนั้นแหละครับ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
ฝั่งนั้นประมาณ น่าจะเยอะกว่าพวกผมนะครับ
รู้จะรู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ส่วนทางด้านผู้กำกับการสภ.ดอนตาลนะคะบอกว่าได้ข้อมูลจากผู้บาดเจ็บตอนนี้ก็ได้เบาะแสเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุแต่ยังบอกรายละเอียดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเออจะจับใครต้องให้ชัวร์ไงต้องจับจริงไม่เอาแพะมานะคะไม่ให้แพะมารับเนี่ยนะคะคุณผู้ชมและการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เพราะทำให้คนในโรงพยาบาลหวาดกลัวตอนนี้ก็แนะนำให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเข้าแจ้งความเพื่อเอาผิดกับคนที่ทำผิดทั้งหมดแล้วด้วยค่ะ
ก็เรียกมาสอบ นะครับ เพื่อที่จะได้ จะได้รู้ตัวนะตอนนี้ก็พอจะรู้ บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังบอกไม่ได้ เพราะว่า ต้องเวลาจะจับคนต้องจับ เอาตัวจริงๆนะครับ ไม่เอาประเภทแพะ มารับนะฮะส่วนภาพที่เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่ประคองกันมานะ นะครับ สอบถามแล้วนะครับ เย็บสี่เข็ม แต่ช่วงนั้นนะฮะที่เขา มีการประคองปีกมาเนี่ยก็คือหนึ่งเขาเมาด้วยสอง มีอาการมึนนะฮะจากถูกวัตถุของแข็งขว้างไปที่หัว แล้วเกิดอาการมีบาดแผล แล้วก็เพื่อนเขา รีบ เดินนะครับ แล้วเขาก็เดินไม่ทันก็เลยต้องในในสภาพที่เป็น ภาพเคลื่อนไหวนะครับที่ลงข่าวกันไป นะครับจริงๆแล้วน้องเขาไม่ได้เป็นอะไรมากแต่เย็บสี่เข็ม รับไม่ได้นะครับรับไม่ได้ นะสถานที่แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ควรที่จะต้องมาทำให้เกิดความเสียหายหรือทำให้คนอื่นเขาหวาดกลัว
ส่วนคดี